ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรโลดทะนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและ dealer ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับถือตะกร้าสบู่โลดทะนงแดงมาทำไมวันนี้เรามาตามหาวัตถุดิบในการทำสบู่ของเรานะครับเพื่อหลายๆท่านเพิ่งเข้ามาดูช่อง JinAomsin นะครับยังไม่เคยดูกรรมวิธีการทำสบู่ว่าสบู่โลดทะนงแดงมันต้องทำมาจากต้นโลดทะนงแดงแล้วต้นโลดทะนงแดงมันเป็นยังไงแล้วก็ต้นโลดทะนงแดงสรรพคุณมันมีอะไรบ้างนะกันเลยนะครับว่ารากโลดทะนงแดงมันเป็นลักษณะยังไงแล้วก็ไปดูป่าที่เขาอยู่นะครับว่าลักษณะป่ามันเป็นยังไงเผื่อหลายๆท่านนะครับอยู่แถวบ้านจะมีลักษณะป่าแบบนี้และคาดว่ามันน่าจะมีนะครับรากโลดทะนงแดงมีชื่อเรียกอีก2ชื่อนะครับเรียกว่ารากนางแซงหรือว่ารากนางพญาหน้าขาวนะครับทำไมถึงเรียกว่ารากนางพญาหน้าขาวเพราะว่าสมัยก่อนนะครับผู้หญิงเขาเอารากโลดทะนงแดงรากนางพญาหน้าขาวเอาไปทำเป็นผงนะครับแล้วมาผัดหน้าพอกหน้าช่วยให้ฝ้าจางลงแล้วก็หน้าขาวขึ้นนะครับเขาก็เลยเรียกว่ารากนางพญาหน้าขาวเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะดีขนาดไหนและเอาไปใช้อะไรได้บ้างครับเนี่ยนะครับของเราก็มาทำเป็นสบู่ไปชมกันเลยครับ ต้นโลดทะนงแดงนะครับหรือว่านางพญาหน้าขาวนะถ้าใครที่เพิ่งดูนะครับสังเกตดีๆดอกเขาจะเล็กๆแบบนี้นะครับเป็นดอกสีแดงนะครับเป็นลักษณะดอกสีแดงแต่จะมีตัวหนึ่งที่เหมือนกันคือโลดทะนงขาวนะครับแต่สรรพคุณเขาเหมือนกันเลย ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นจะไม่สูงมากนะแต่ถ้าสูงมากๆก็จะประมาณเท่ากับหน้าอกถ้าต้นสูงมากๆเท่าที่เคยเจอแต่ปกติถ้าอยู่ตามป่าแบบนี้เขาจะสูงได้ไม่มากเพราะว่าป่าโดนไฟไหม้ตลอดนะครับอันนี้มีลูกด้วยนี่นะครับ อันนี้คือลูกของเขานะครับ ลักษณะลูกก็จะเป็นแบบนี้ มาดูรากกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้พี่ติ๊กขุดนะครับ มือขุดของเรานะครับสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยพี่ติ๊ก
สวัสดีครับ
พี่ติ๊กตอนนี้หน้าแกก็ดีขึ้นเยอะนะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนหน้าแกดำมากแกก็ใช้สบู่ของเรานี่แหละออกจากโรงงานของผมเลย
ครับผม
มาดูลักษณะรากแล้วผมจะเอามีดเฉาะๆให้ดูว่าในเนื้อของเขานั้นมันเป็นยังไงนะครับโลดทะนงแดงนะครับคุณผู้ชมปกติถ้าทางภาคใต้นะครับเขาก็ใช้รากของโลดทะนงแดงไปใช้แก้พิษงูเห่าหรือว่าพิษงูนะครับช่วยชีวิตคนมาหลายร้อยชีวิตคนแล้วนะคุณผู้ชมนะเขาไม่ใช่แค่ว่าเป็นสมุนไพรธรรมดาเขาเป็นสมุนไพรที่พิเศษมากๆแล้วก็ไม่ได้มีทั่วไปทุกๆจังหวัดนะครับจะมีเฉพาะทางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือภาคเหนือยังไม่เยอะเท่าอีสานนะครับเพราะว่าเขาจะชอบขึ้นตามผืนป่าที่เป็นผืนหญ้าแบบนี้นะครับอ้าวหักเกะจะชอบขึ้นตามผืนหญ้าผืนป่าที่เป็นทุ่งหญ้านะครับแล้วก็มีดินทรายแบบนี้เขาจะชอบมากๆเลยดูลักษณะเนื้อนะครับคุณผู้ชม เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราใช้ตัวนี้แหละคุณผู้ชมในการเอาไปเป็นผงนะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนล้างทำความสะอาดเสร็จปุ๊บก็เอาไปหั่นนะครับหั่นตากแดดแล้วก็มาบดเป็นผงครับแต่ถ้าใครที่จะเอาไปแก้พิษงูนะครับส่วนใหญ่หมอยาเขาจะอยากได้เป็นท่อนนะครับเอาเป็นท่อนประมาณ2ข้อมือตากแดดให้แห้งแล้วก็ไปฝนน้ำมะนาวนะครับแล้วก็ดื่มตัวนี้จะช่วยแก้พิษงูได้เป็นอย่างดีเลยในสมัยก่อนไม่มียาแก้พิษงูไม่มีเซรุ่มนะครับเขาจะใช้รากโลดทะนงแดงตัวนี้ในการเอาไปแก้นะครับแล้วก็คนที่อยากเอาไปแก้พิษอื่นๆเช่นพิษสารเสพติดพิษสุราพิษเมาเบื่อต่างๆก็ใช้ได้เหมือนกันตามวัดวาที่ผู้ป่วยเอาไปออกยาเสพติดออกสุรานะครับไปเลิกบุหรี่เลิกสุราเลิกสารเสพติดต่างๆก็จะมีส่วนผสมของรากโลดทะนงแดงตัวนี้เหมือนกันกินเข้าไปแล้วมันจะล้างพวกสารพิษต่างๆที่ตกค้างในร่างกายออกมาด้วยนะครับไม่ใช่แค่พิษงูอย่างเดียวนะคุณผู้ชมนี่นะครับอันนี้คือเมล็ดแก่แล้วเอาไว้ท้ายๆคลิปเดี๋ยวเราจะไปเก็บกันนะครับเอาเป็นว่าสามารถเอาไปทำได้หลายอย่างมากคุณผู้ชมทั้งเครื่องสำอางทั้งสบู่ต่างๆนะครับของผมเอาไปทำเป็นสารสกัดอยู่ต่างประเทศนะครับฝรั่งเขารับซื้อแบบผงกิโลละหมื่นแต่ถ้าเป็นแบบสารสกัดนะครับ 1,000 มิลลิกรัมราคา 10,000 กว่าบาทเขาเอาไปทำเป็นเครื่องสำอางนะครับรากโลดทะนงแดงตัวนี้แหละคุณผู้ชมที่เป็นจุดเปลี่ยนทำให้ผมต้องสร้างโรงงานเครื่องสำอางผลิตขึ้นมาเองเป็นตัวเอกของเราเลยนะครับเป็นตัวที่ได้ผลดีที่สุดมาเดี๋ยวผมจะล้างให้นะครับล้างเดี๋ยวจะเอามีดมาสับๆให้ดูล้างเลยน้องมด โอเคเราก็มากับน้องๆพนักงานของเรานี่แหละ เดี๋ยวผมล้างเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีด หั่นๆปาดๆให้ดู นี่ครับดูลักษณะป่าไปรอนะครับคุณผู้ชมระหว่างรอแล้วก็ดูผลิตภัณฑ์ของเราคุณผู้ชมทำไมถึงต้องยืนยันว่ามันได้ผลจริงๆหลายๆท่านที่ทั้งตัวครีมทั้งตัวเซรั่มต่างๆนะครับล้วนทำมาจากสารสกัดรากโลดทะนงแดงแต่ตัวนี้เราใส่ทั้งสารสกัดด้วยใส่ทั้งตัวที่เป็นผงด้วยนะครับทำไมถึงใส่ตัวผงเพราะว่าเม็ดสครับมันจะดีต่อผิวมากๆเวลาเราเอาไปใช้ล้างหน้านะครับแต่ห้ามเอาไปถูหน้าโดยตรงเราต้องฟอกใส่มือเราก่อนแล้วก็ค่อยๆถูหน้าเรานะครับอย่าเอาตัวสบู่ก้อนสบู่ไปถูหน้าโดยตรงนะครับเรามาดูนี่นะครับรากของเขาคุณผู้ชมเวลาเราจะใช้ฝนนะครับก็ใช้ส่วนนี้ได้เลยฝนกับหินฝนยานะครับหรือว่าเราสามารถเอาไปบดเป็นผงแห้งพกติดตัวไปเลยนะครับเวลาโดนงูกัดให้เทผงตัวนั้นแหละลงใส่น้ำดื่มเลยแล้วก็ดื่มแต่ถ้าโดนงูกัดเราต้องรัดบริเวณเนื้อจุดที่โดนกัดก่อนนะแล้วค่อยดื่มพวกนี้ขับพิษไปแล้วผงที่เหลือนะครับทำอะไรได้บ้างสามารถเอาผงที่เหลือไปโรยบริเวณแผลโดนงูกัดนะครับแผลเป็นตรงนั้นจะหายไปแทบจะไม่เหลือเลยว่าตรงนั้นเราโดนงูกัดนี่แหละครับเขาเลยเอามาใช้กับผิวหน้าคนที่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นสิวเป็นรอยดำต่างๆเราต้องใช้แล้วแหละคุณผู้ชมสมุนไพรของไทยตัวนี้ผมบอกเลยเป็นอันดับหนึ่งแทบจะแซงรากโสมเกาหลีหรือว่ารากโสมจีนที่เขาบอกว่าแพงๆเหมาะกับผิวหน้าแต่ตัวนี้บอกเลยเหมาะกับผิวหน้าของคนไทยเราที่สุดแล้วเพราะว่า 1 ผิวของเรานะครับเราเจอแสงแดดบ่อยนะของเขาเขาไม่ค่อยเจอแสงแดดแต่ของเราเราเจอแสงแดดบ่อยฝ้าเราต้องลึกกว่าแบบนี้แหละครับเราต้องเหมาะกับสภาพผิวของเราด้วยแล้วก็สมุนไพรที่มันขึ้นอยู่ตามลักษณะภูมิประเทศของเราด้วยนะครับสมุนไพรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับเราต้องใช้ของไทยเราถ้าใครสนใจอยากได้ยังไงลองติดต่อมาดูนะครับถ้าแก้พิษงูก็สามารถโทรสั่งแบบแห้งได้แบบแห้งเราก็มีเป็นแบบแท่งแล้วก็แบบผงเราก็มีหรือว่าจะเป็นสบู่และผลิตภัณฑ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นครีมสูตรกลางวันและสูตรกลางคืนนะครับแต่สบู่ตัวนี้บอกเลย number one ครับไม่มีใครกล้าท้าลองเหมือนผม7วันเปลี่ยนแปลงแน่นอนถ่ายรูป before after มาได้ครับถ้าใครจะสั่งซื้อมีลิงก์ให้ซื้อด้านล่างเรียบร้อยครับผม คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างโลดทะนงแดงหรือว่านางพญาหน้าขาวของเราป่าแบบนี้คุณผู้ชมอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็เหมาะแก่การใช้สมุนไพรตัวนี้ในการไปทำเป็นสบู่นะครับเพราะว่าเป็นป่าที่บริสุทธิ์ไม่มีสารเจือปนต่างๆไม่มีสารเคมีนะครับแต่ถ้าใครไปขุดตามนาต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าตามนาของเราจะมีพวกยาฆ่าหญ้าสารเคมีต่างๆนะครับให้ดูเอาว่าแหล่งตรงนั้นที่เราจะไปเอามันสะอาดพอหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราหาไม่ได้คุณผู้ชมมันค่อนข้างหายากก็สามารถมาทดลองผลิตภัณฑ์ของผมได้สบู่ My Om Herb นะครับสบู่รากโลดทะนงแดงตัวนี้แก้ฝ้าแก้สิวแก้รอยดำได้อย่างดีสามารถโทรติดต่อสั่งซื้อตามลิงก์ด้านล่างได้หรือว่าเบอร์โทร 0990282889 นะครับหรือถ้าใครอยากมาเดินป่าเอาไว้หมดโควิดเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าลักษณะป่าที่อยู่เขาเป็นยังไงแล้วก็รากตัวนี้ถ้าใครอยากชิมก็ค่อยมาลองอีกทีหนึ่งละกันนะครับแต่มันค่อนข้างที่จะกินยากนิดนึงบางท่านกินไปแล้วก็อ้วกออกมาเพราะว่าเขาขับสารพิษออกมานะครับแต่มันไม่ได้มีพิษคุณผู้ชมเราสามารถเอามาทาหน้าเราได้แก้ฝ้าได้เป็นอย่างดีอ้อและอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่เป็นหูดบริเวณคอคนที่มีอายุสูงอายุเป็นทุกคนคุณผู้ชมของผมก็เริ่มมีแล้วนิดนึงแต่ของพี่ติ๊กจะเป็นก้อนใหญ่เลยสามารถเอาตัวนี้เป็นผงนะครับไปทาบริเวณหูดทาแล้วพอกไว้สักประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยล้างออกทาไปประมาณ1เดือนหูดหายไปแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสมุนไพรของเรานะครับมีทั้งคุณและโทษจะใช้จะกินให้ศึกษาข้อมูลดีๆแล้วก็ปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ